สวัสดีค่ะ วันนี้เกดอยู่ที่บางแสนค่ะ ชื่อร้านว่า Chariot นะคะ ร้านนี้ขึ้นชื่อว่าเป็นร้านที่มีบรรยากาศ แล้วก็วิวดีมาก มาดูกันทางนี้เลยค่ะ โอ้โห ก็ตรงนี้ก็เป็นทะเลบางแสนใสมากเลยนะคะ น้ำบางแสนไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดตอนเด็กๆแล้วที่แบบมีขยะลอยเกลื่อนเยอะๆ ไม่ใช่แล้ว ตอนนี้บางแสนแบบถ้ามองไปตรงนู้นนะ คือน้ำใสมาก
จริงจริงใส่
ๆ ใส ตรงนู้นก็วิวดีมาก คุณนัทจะต้องซูมแน่ เกดจะต้องมีภาพตรงนู้นนะคะ คุณนัทคะ <laughs> ดีมากเลยอ่ะ เกดชอบแหละ
ตรงนั้นเขาจองหมดเลยใช่ไหมนะ
ใช่เขาพูดว่าจองหมดอ่ะ
เพราะตรงนี้วิวดีนะ เนี่ยขาวดำ
<laughs> เรามองตรงนี้ไหม เอาไหม มองตรงนี้ คุณนัทคะ แล้วเราจะต้องไปถ่ายรูปที่ชิงช้าค่ะ
ชิงช้าชิง
ปัญหาก็คือว่าจะไม่มีคนเฝ้าโต๊ะเรา เอาจริงแล้วเราอ่ะ อีกแป๊บหนึ่งทะเล ดวงอาทิตย์จะตกแล้วอ่ะ เราควรจะย้ายโต๊ะมานั่งมุมนี้หรือมุมนี้ไหม
เดี๋ยวค่อยย้ายไหมล่ะ
เกดคิดว่าอีกแป๊บหนึ่งมันจะเต็ม แล้วเราก็วางของไว้แล้วเราก็เดินลงไปข้างล่างได้ไหม
ฮะ
วางแก้วน้ำอะไรเงี้ย แล้วก็เดินลงไปถ่ายรูปกันข้างล่าง เฮียเลือกเลย เอา B21 หรือ B11 ดี เกดคิดว่าเราต้องย้ายโต๊ะ
เนี่ยวิวเนี่ยดี
จริง งั้นเอาโต๊ะนี้เลย ฉันจะเอาโต๊ะนี้ อีกแป๊บหนึ่งมันก็จะล่มแล้ว ฮะ เรายังอยู่นี่ถูกปะ งั้นฉันเอานี่แล้วนะ ขอนั่งดูนะคะ ก็คือมันก็ร้อนแหละนะ แต่ว่าถ้าเรารอมันล่มอ่ะ มันจะไม่มีที่ค่ะ ดีไหม โต๊ะนี้ดีกว่าโต๊ะนู้น เอาโต๊ะนี้นะ ฉันจะไปบอกน้องเขาฉันจะย้าย ก็เดี๋ยวพอของเกดเอาแก้วน้ำเกดมาวางตรงนี้ก่อน แล้วก็ค่อยย้ายมา เกดจะพานัดลงไปถ่ายรูปก่อน โอเคไหมคะ ทุกคน เที่ยวทะเลกับเกษราพาเพลิน
จานเล็กก็ประมาณจานต่อคน
โอเค อาจารย์เล็กค่ะ
ได้อะไรเยอะไหมครับ
ได้ข้าวผัดปูอย่างแรกมันต้องเปิดปูก่อน
ข้าวผัดปู อาหารยอดนิยมของเธอ
ฉันชอบมาก สามารถบอกเลยว่าอันนั้นมันดีหรือไม่ดีเลยอะ แล้วก็เนื้อปูก้อนผัดผงกะหรี่
แล้วก็เนื้อปูก้อนครับผม
อันนี้ของโปรดฉัน
ของโปรด ก็วันนี้ เป็นมื้อเย็นนะครับที่ริมหาดบางแสนฮะเดี๋ยวซูมฮะกล้องซูมให้เห็นบรรยากาศนะฮะนี่ก็เป็นทะเลบางแสนนะครับ เป็นไงครับจึ้งไหมฮะนี่แล้วมาดูอาหารกันบ้างนะครับมาดูอาหารกันบ้างนะฮะอันนี้ก็ข้าวเปล่านะฮะโอ้โห นะเป็นรูปคล้ายๆดอกไม้นะครับจึ้งไหมฮะจึ้งไหมฮะ <laughs> นี่ครับปูผัดผงกะหรี่นะครับโอ้เนื้อปูเป็นก้อนๆเลยนะฮะเดี๋ยวชิมนะครับเดี๋ยวชิมนะครับ จึ้งมากนะฮะ ต่อไปเลยนะฮะ ปลากระพงทอดน้ำปลานะครับ แล้วก็มีน้ำยำด้วยดู ก็ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ รสชาติเป็นยังไงเดี๋ยวชิมก่อนนะฮะชิมก่อน เปรี้ยวๆหวานๆนะครับ นะฮะ แล้วก็มาใหม่ๆสดๆร้อนๆนะครับอาหาร ยอดฮิตประจำตัวคุณเกษรานะครับก็จะเป็น ข้าวผัดปูนะครับข้าวผัดปูนะครับ น่ากินมากเลยครับมะนาวฮะ <laughs> นะฮะมาทานด้วยกันนะฮะโอเคนะฮะครับผม น่าอร่อยครับน่าอร่อย ไม่ต้องฆ่า <laughs> เอา
เดี๋ยวเถอะ เป็นยังไงคะบรรยากาศ ไม่ผิดหวังเลยใช่ไหมคะ ดูค่ะ <laughs> สวยมากๆเฮ้ยเอาเป็นว่าเคิร์มอะค่ะอยู่ที่นี่ เห็นเส้นขอบฟ้าอย่างชัดเจนอาหา <laughs> บอกแล้วอยากลืมเขาให้มาทะเล ถ้าใจมันเซทะเลต้องมา จึ้งไหมคะ <laughs> ไม่กลับแล้วคืนนี้ <laughs> บอกเลยไม่กลับ <laughs> พรุ่งนี้กลับจ้ะ